กิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ทำไมไล่คอยนะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ระวังหัวชนระวังหัวชน
อะไรดาวไหมวะ
กึ้งกิ้งกึ้งกิ้งกึ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เสียงของใครกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคะเอากุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เออสวย
สวยไหมคะ คนไหนสวยไหนยิ้มหวานให้มาม่าก่อน เก็บใส่กระเป๋าหนูเหรอ มีอีกไหมคะ มีไหม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มีกิฟไหมคะติดกิฟไหม ติดกิฟไหม ไหนยิ้มหวานให้เฮียดูซิยิ้มหวานให้เฮียดูซิ ติดกิฟไหมคะมาม่าติดกิฟให้เอาไหม
เอ้ยสวยนีน่าสวยจังเลยค่ะ มีกิฟต์สวยๆแล้วคะของหนูหรือเปล่าคะ
เป็นเลเจ้านี่หว่า
ไหนทำท่าสวยให้มาทำไงสวย ไหนนีน่าแกล้งหัวเราะสิยังไงหัวเราะ
สิ่งที่ข้าจะมอบให้ท่าน
เออ แกล้งหัวเราะอีกที
คือหัวใจ
แกล้งหัวเราะอีกทียังไง
ความรักข้าลึกซึ้ง
ไอ้ยายอยู่นี่
เนี่ย
มั่นขั้นเท่าไหร่ รักนั้นยิ่งยาวนานชั่วกาล
คุณหนู
ไปแล้วแม่นม รอข้าก่อน
เขารู้เขารู้
ข้ากลับมาอีก